ใครๆก็รู้นะครับว่าวงการบอร์ดเกมในประเทศไทยบ้านเราทุกวันนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก เกมนี่มีให้เลือกเล่นเป็นร้อยเป็นพันเกม แล้วมีใครเคยเป็นไหมครับ แบบว่าอยากเล่นเกมนั้นเพราะ art สวย อยากเล่นเกมนี้เพราะว่าชอบธีม แต่ว่าประเด็นคือมันมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วจะรอให้เพื่อนที่เก่งภาษาอังกฤษมาสอนเนี่ย บางทีมันก็ไม่สะดวก หรือแม้ว่าเราจะไปหาดูคลิปที่เขาสอนเนี่ย บางเกมมันก็มีบางเกมมันก็ไม่มีไง และถึงแม้ทุกวันนี้จะมีบอร์ดเกมแปลไทยเยอะมากนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เกมที่เราอยากเล่นไง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหานั้นกัน สวัสดีครับ ผมชื่อแอมนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เอาตัวเองออกมานั่งพูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าถ้าเกิดพูดจาผิด พูดจาเร็วเกินไป หรือว่าพูดเพี้ยนๆนิดหน่อยเนี่ย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โปรดให้อภัยกันด้วยนะครับ จากปัญหาที่กล่าวมาเมื่อต้นคลิปเนี่ยทำให้ผมเนี่ยเกิดไอเดียที่อยากจะมาทำรายการที่จะชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจากบอร์ดเกมไปด้วยกันครับผม ซึ่งคำศัพท์ที่จะเอามาเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เราเห็นบ่อยๆแหละเวลาที่เราอ่าน rulebook หรืออะไรอย่างเงี้ยเราคุ้นชินกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะพยายามเอามาแปลให้แบบเออถ้าบางคนรู้แล้วก็ก็ถือว่าฟังซ้ำไปนะครับ หรือบางคนที่ยังไม่รู้ก็ถือว่าขอให้มันมีประโยชน์แล้วกันนะครับ เวลาที่เราอ่าน rulebook เราจะได้เข้าใจเกมได้มากขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับคำศัพท์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าคำได้ โดยคิดว่าจะเรียงตามเหตุการณ์จริงที่เวลาเราซื้อเกมมาหนึ่งกล่อง เราเปิด rulebook ขึ้นมาแล้วเราปึ๊บอ่านมาเนี่ยจะเจออะไรบ้างครับ โดยเริ่มจากคำแรกเลยคำที่หนึ่งคำนี้เจอแน่นอน นั่นก็คือเราซื้อเกมมาปุ๊บเราเปิดกล่องมาปุ๊บเราเจอสิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ก็คือ rulebook ใช่ไหม rulebook ก็คือหนังสือกฎครับ rule แปลว่ากฎ book ก็คือหนังสือทุกคนรู้อยู่แล้ว หรือว่าอันนี้คือบางคนก็จะเรียกว่าคู่มือ บางคนก็จะเรียกว่าหนังสือกฎนะครับ นั่นแหละก็คือ rulebook ครับ ผ่านมาหนึ่งคำนะคำต่อมาครับ หลังจากเราเปิด rulebook มาหน้าแรก เราเจอคำนี้ครับ มันคือหน้านี้ทะแดม อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นตัวนี้ให้ให้นะครับ มันคือคำว่า component ครับ component แปลว่าส่วนประกอบครับ อ่าถ้าแปลให้ขยายกันนั้นคือ ส่วนประกอบชิ้นเล็กๆที่จะเอามารวมกันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับสำหรับเกมก็คือมีตัวละครเท่านี้มีการ์ดเท่านี้นะครับ เนี่ยคือ component ของเกมนี้พอมันหลายๆชิ้นมารวมกันปุ๊บมันจะกลายเป็นเกมหนึ่งเกมนะครับ อันนี้คือคำว่า component เนาะคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า setup ครับผม บางเกมก็ใช้คำว่า prepare ซึ่งความหมายในทางในเชิงบอร์ดเกมอะคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงคำศัพท์ที่จากอังกฤษแปลเป็นไทยเนี่ย มันก็ จะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ โดยที่อ่ะมาผมเปิด dict มาประมาณนี้ว่าถ้า set up เนี่ยมันจะใช้กับสิ่งที่ใหญ่หน่อยใหญ่กว่าอย่างเช่นพรุ่งนี้จะมีงานแต่งเนี่ยทีม organize ก็จะต้องไป set up เวที set up ที่นั่ง set up ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า set up ส่วนคำว่า prepare เนี่ยออกไปทางเชิงแบบตะเตรียมเตรียมการซะมากกว่า อย่างเช่นอ่ะงานแต่งงานเดิมเลย organize set up งานไปใช่ไหม ส่วนคนที่จะมาขายราดหน้าในงานแต่งเนี่ยเขาจะต้อง prepare อุปกรณ์ของเขามา ก็คือหั่นผักมา เตรียมหมูหั่นหมูหั่นผัก อันนี้คือ prepare ครับ มันจะใช้ในเชิงเตรียมซะมากกว่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะมาเข้าเรื่องหมวดแบบเกมที่มีมีการ์ดมีการ์ดเยอะเริ่มจากคำแรกครับคำว่า shuffle การ shuffle shuffle แปลว่าอะไร แปลว่าสลับหรือสับในทางเกมนี่คือก็คือการสับไพ่นะครับ คือการ shuffle shuffle เสร็จอ่ะมันจะมีการทำอะไรครับ deal คำต่อไปคือคำว่า deal แปลว่า แจกการ์ดให้เพื่อนนะก็คือเราจากเจ้ามือไม่ใช่ จากเรายื่นส่งการ์ดให้เพื่อนทีละใบทีละใบอย่างนี้เขาเรียกว่า deal นะครับ แปลว่าแจกการ์ดนะครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่า draw ครับ draw เนี่ยแปลว่าจั่วอ่ามันจะไม่เหมือน deal เมื่อกี้เนาะ deal คือเราแจกให้เขา ส่วน draw เนี่ยคือเขาจั่วเอง จั่วจากกองกลางเนี่ยเขาเรียกว่า draw card คำต่อไปคือคำว่า aid ครับ บางเกมที่มีรายละเอียดเยอะๆเนี่ยมันจะมีไอแผ่นเล็กๆ ที่เป็นแบบบทสรุปว่าอ่า step นี้ทำอะไรทำอะไรไอแผ่นเนี้ยเราเรียกว่า player aid ใช่ไหมครับคำว่า aid เนี่ยแปลว่าช่วยเหลือการช่วยเหลือนะครับ player aid ก็แปลว่าไอแผ่นเนี้ยเอาไว้ช่วยผู้เล่นจะได้ไม่ลืมว่าอะไรทำอะไรได้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง aid เนี่ยเราจะได้ยินบ่อยจากคำว่า first aid kit อะไรแบบนี้นะครับ first aid kit คือชุดปฐมพยาบาลกล่องแดงๆนั่นแหละ ก็คือเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะไปหามือหมอ เพราะฉะนั้น aid แปลว่าช่วยเหลือนะครับ โอเค จบเรื่องเรื่องการ์ดเรื่องอะไรไป ต่อมาคือคำนี้ครับ each กับ all ซึ่งถ้าแปลคำว่า each มันจะไม่เหมือนกัน each กับ all จะแปลไม่เหมือนกัน each แปลว่าแต่ละแต่ละแต่ละคนแต่ละอย่างนี้ แต่ all คือทั้งหมดทั้งหมดทุกคนนะครับ ทีนี้ในเกมนะส่วนมากอันนี้ส่วนตัวที่ผมเจอนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใช้เหมือนกัน หมายความว่าความหมายเหมือนกันคือ มันจะเจอแบบ each player take one wood อ่ะสมมติก็คือทุกคนแต่ละคนเนี่ยได้หนึ่ง wood ได้ไม้ไปคนละชิ้น หรือว่าบางทีก็อาจจะใช้ว่า all player get one wood ก็คือทุกคนได้ไม้หนึ่งชิ้นเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันก็คือน่าจะความหมายเดียวกันนะครับ ในเชิงบอร์ดเกม แต่ถ้าเกิดข้างนอกก็คนละความหมายนะครับผม ต่อมาคือคำว่า clockwise กับ anti clockwise ครับ ก็ clockwise แปลว่าตามเข็มนาฬิกาอ่ะซึ่งมันวนทางนี้มันนี้ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเหมือนหรือเปล่า ก็คือจากมันคือการเหมือน turn order ครับ เราเล่นเสร็จคนทางซ้ายก็จะเล่นต่อ คนทางซ้ายของคนนั้นก็เล่นต่อไปวนไปเรื่อยๆ ตามเข็มนาฬิกาครับ ส่วน anti clockwise ก็คือก็คือย้อนศรแค่นั้นเองก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ ไม่มีอันนี้ชัดเจนไม่มีอะไรต้องแปล น่าจะไม่มีคำแปลอื่นนะ น่าจะมีคำแปลเดียวนะครับ ต่อไปคือคำว่า discard ครับคำว่า discard เนี่ยแปลว่าทิ้งครับผม ซึ่งจริงๆ discard ไม่ได้ใช้กับแค่การ์ดนะ ทิ้งอย่างอื่น ทิ้งสมมติในเกมทิ้งไม้ ทิ้งหิน ทิ้งอะไรก็ได้ เราใช้คำว่า discard หมด ซึ่งถ้านอกเกมไอ้คำว่า discard ก็ใช้นะครับ มันก็คือการทิ้งอะไรบางอย่างที่เราเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการทิ้งออกไปนะครับ เวลาเราเจอ discard เสร็จปุ๊บ เราเจอคำต่อไปที่จะมามักจะมาด้วยกันครับ ก็คือคำว่า pile แปลว่ากองนะครับ ส่วนมากจะเจอตรง discard pile ก็คือเราทิ้งลงไปเป็นกองนี้คือกองทิ้งนะนี้แล้วก็มีอีกอันหนึงคือเป็น draw pile ก็คือเป็นกองสำหรับจั่ว แล้วก็จะมีคำหนึ่งครับคล้ายๆคำว่า pile คือคำว่า stack ครับ มันจะไม่เหมือนกัน ถ้าตามคำแปลมันจะไม่เหมือนกันคือ stack เนี่ยมันออกจะทรงแบบเรียงสวยงามซ้อนเป็นชั้นๆหน่อยอ่ะเราแบบไพ่มากองรวมกันตั้งเป็นชั้นๆ อันนี้อาจจะเรียกว่า stack ได้ แต่ถ้าเกิด pile เนี่ยลักษณะของของ pile เนี่ย อันนี้ผมดูคำแปลมานะไม่ได้คิดเองนะครับ เขาบอกว่ามันจะแบบกองกองสุมเป็นทรงคล้ายๆภูเขาอ่ะอันเนี้ยจะใช้คำว่า pile มันจะไม่เป็นระเบียบเหมือน stack stack จะแปลว่าซ้อนทับกันอย่างเป็นระเบียบคำต่อไปครับก็คือคำว่า objective หรือ mission อ่าอันนี้ก็ในเชิงบอร์ดเกมอีกแล้ว ก็จะคล้ายๆกันนะครับ objective เนี่ยแปลว่าเป้าหมายที่เราอยากจะทำให้สำเร็จครับ ส่วน mission เนี่ยถ้าแปลแบบทั่วไปก็คือภารกิจ ซึ่งผมมองว่าความหมายภาพใหญ่มันน่าจะเหมือนกันนะ ก็คือภารกิจของเราคือสร้างบ้านสามหลัง หรือว่าเป้าหมายของเราคือสร้างบ้านสามหลังก็คือเป็น objective กับ อ่ากับ mission ที่มันน่าจะแปลเหมือนกันนะครับ ทีนี้จากคำว่า objective ครับ บางเกมก็จะมี สอง แบบ objective มี สอง แบบก็คือ public objective นะครับ ก็คือว่า public แปลว่าสาธารณะ public objective ก็คือเป้าหมายรวมกันทุกคนในเกมเนี้ยเป้าหมายเดียวกันคือสร้างบ้านสามหลัง ใครทำได้ก็จะได้คะแนนนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะมีคำหนึ่งก็คือคำว่า private objective private เนี่ยแปลว่าส่วนตัวก็คือเราคนเดียว private objective ก็คือเป็นเป้าหมายส่วนตัวของเราครับทีนี้ถ้าเราทำได้เราก็จะได้คะแนน แต่สมมติคนอื่นทำได้เขาไม่ได้คะแนนครับ เป็นเราคนเดียวเท่านั้นที่จะได้คะแนนจาก private objective คำต่อไปนะครับ คือคำว่า spend pay นะครับสองคำนี้ความหมายคล้ายๆกันก็คือการจ่ายนะครับ จ่ายเงินจ่ายอะไรออกไป แต่ว่าถ้าเป็นตามคำศัพท์แล้วนะครับ ก็คือมันจะคำแปลคล้ายๆกัน แต่ว่ามันใช้ไม่เหมือนกันครับคำว่า spend เนี่ยแปลว่าจ่ายใช่ไหมจ่ายแบบเราจ่ายอะไรออกไปแบบนี้ ส่วนมากเราจะเคยเห็นได้ยินคำว่า spend two coin อันนี้ในเกม ถ้าเป็นในชีวิตจริงข้างนอกไหนก็อาจจะเป็นแบบ spend time with you ก็คือการแบบใช้เวลาของเราไปกับเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นการจ่ายแบบอาจจะไม่ใช่แค่เงิน ไม่ใช่ตัวเงินเป็นอะไรก็ได้นะครับ ส่วน pay เนี่ย pay หรือ pay เนี่ย มันจะใช้แบบไม่ใช่ pay the time อ่ะ ไม่ใช่ pay two coin อย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นแบบ pay the cost of the house อะไรอย่างงี้สมมตินะครับในเกม pay the cost คือจ่ายค่าสร้างบ้านในเกม จ่ายค่านู่นนี่นั่น ซึ่งจ่ายด้วยอะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ระบุในนั้นว่าจ่ายด้วยอะไรนะครับ ทวนนะครับ spend คือการจ่ายด้วยอะไรสักอย่างที่เราบอกไป spend two coin spend the time spend one wood อย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าอีกอันนึงคือ pay ก็คือเราบอกว่า pay the cost of something นะครับ ก็คือจ่ายของตามราคาของสิ่งที่เราอยากจะซื้ออะไรแบบนี้นะครับ ในเกมนะครับต่อไปคือมีจ่ายแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมีได้รับด้วยไอ้คำว่าได้รับในเกมเนี่ยมันก็จะมีประมาณ สองสาม คำก็คือ receive อันนี้เจอบ่อยสุด มี get แล้วก็มี earn ประมาณนี้นะครับ ทุกคำคือได้รับหมด แต่ว่าเรามาพูดเรื่องคำแปลของคำศัพท์นะครับ receive เนี่ยแปลว่าได้รับ ความหมายเขาบอกว่ามันได้รับโดยอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ สมมุติเราอยู่ดีๆ เพื่อนทอยเต๋าออกหน้าหกถ้าเกิดเพื่อนทอยเต๋าออกหน้าหกเราจะได้รับเงินด้วยหนึ่งบาทอย่างเงี้ยสมมตินะครับ ก็คือเราได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่ง get get ก็คือได้รับมาเหมือนกันคล้ายๆกันครับ ก็คือได้รับมาจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งอาจจะตั้งใจไหมก็อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ อีกอันหนึ่งคือคำว่า earn earn เนี่ยความหมายของมันคือได้รับแต่ว่าได้รับมาจากการแบบทุ่มเทและพยายามทำนะครับ อย่างเช่นเราตั้งใจอ่านหนังสือมาก เราแบบตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือแล้วเราก็สอบได้ที่หนึ่งเนี่ย คือเรา earn ตำแหน่งที่หนึ่งนั้นมาครับ เราไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ได้มาโดยไม่ได้ตั้งใจ เราพยายามกับมันแล้วเราได้รับ เนี่ยเขาเรียกว่า earn ครับผมคำต่อไปคือคำว่า instant กับ immediately นะครับ ก็เจอค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอาพูดเรามาพูดถึงคำแปลแล้วกัน instant เนี่ยแปลว่าทันทีทันใด immediately ก็แปลว่าทันทีทันใดเหมือนกัน แต่ว่าใช้ไม่เหมือนกันครับ มันทรงคล้ายๆ spend กับ pay เมื่อกี้มันจะมีการ์ด สมมุติว่าเราในการ์ดมันจะมีการ์ดบางใบที่บอกว่า instant effect ของมันคือทำอะไรไอ้ instant effect เนี่ยแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้การ์ดนี้หรือซื้อการ์ดนี้อะไรเงี้ย มันจะมีเอฟเฟกนั้นทันทีด้วย แต่ว่า immediately เนี่ยมันจะเป็นทรงแบบเหมือนจะเป็นประโยคที่อยู่ใน rulebook อีกทีว่า สมมติคุณซื้อการ์ดใบนี้ปุ๊บคุณจะ immediately ได้รับหนึ่ง wood อย่างเงี้ยเป็นการบอกว่าถ้าคุณซื้อการ์ดใบนี้ให้คุณหยิบ wood มาด้วย immediately take one wood มาอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้าใจไหมผมเองก็งงเหมือนกันอธิบายไม่ถูกนะครับ ต่อไปคือพอเราเล่นเกมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะใกล้จบเกม มันจะมีคำนี้เกิดขึ้นมาครับ คือคำว่า trigger เราจะเคยได้ยินว่า เดี๋ยว trigger จบเกมคือแบบนี้แบบนี้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยคำว่า trigger เนี่ยแปลเป็นไทยว่าตัวกระตุ้นสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไปทำสิ่งเนี้ยมันจะกระตุ้นให้เกิดการจบเกมขึ้น อย่างเช่น เราสร้างบ้านครบสามหลังเมื่อไหร่ปุ๊บมันคือ trigger แล้วว่าอ่ะรอบนี้คือรอบสุดท้าย trigger คือตัวทำให้จบเกม ต่อมาอ่ะพอเรา trigger จบเกมกันไปแล้วปุ๊บคิดคะแนนนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บมันจะมีหนึ่งคนที่จะได้รับชัยชนะนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษคำว่าชนะเนี่ยที่เห็นกันบ่อยๆนะ ก็มีอยู่สองคำก็คือคำว่าหนึ่งคือ win นะครับ win แปลว่าชนะ ถ้าเติม er ไปด้วย winner ก็คือผู้ชนะก็คือไอคนนี้แหละได้คะแนนเยอะสุดเป็น winner นะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า victory นะครับ victory ก็แปลว่าชัยชนะเหมือนกัน แต่ว่า มันจะใช้ไม่เหมือน win นะครับ victory มันจะใช้แบบดูแบบอลังการยิ่งใหญ่กว่านั้นนะดูใช้กับพวกแบบสงครามแบบสู้กันยิ่งใหญ่สองคนแล้วเราได้รับชัยชนะด้วยเกียรติภูมิมันสูงส่งอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราเห็นบ่อยๆจะเห็นแบบสมมติใครเล่น อาร์ โอ วี เนี่ยเวลาชนะมันจะเขียนว่า victory มันไม่ใช้คำว่า win นะครับผมทีนี้ต่อไปคือคำว่าจาก win กับ victory ใช่ไหมไอคนที่แพ้ล่ะ คนที่แพ้เรียกว่าอะไร คนที่แพ้ก็คือเรียกว่า loss อ่าไม่ใช่ เรียกว่า lose นะครับ เป็นคำว่า lose ก็คือแปลว่าแพ้ อันนี้ lose คือมันตรงข้ามกับ win ใช่ไหม ส่วนในคนที่แพ้ให้คน victory เนี่ย victory มันจะตรงข้ามกับคำว่า defeat defeat ก็แปลว่าก็แพ้นั่นแหละ ก็คล้ายๆ lose แต่ว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่กว่า เหมือนกันเลยเหมือน victory ก็คือแบบพ่ายแพ้สงครามนี้ให้กับศัตรูอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่แค่แบบเล่นเกมแพ้เออมันจะดูแบบอลังการกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคำศัพท์ที่เจอบ่อยๆ เห็นบ่อยๆนะครับ ใครที่ทนฟังมาจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่ทนฟังกันมาได้ ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไม่ชัดแปลไม่ถูกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยเต็มที่เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นนะครับผมก็สำหรับวันนี้คิดว่ามีเท่านี้เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นคำอะไรบ้างก็รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับ พูดมาตั้งนานลืมบอกชื่อรายการครับ รายการนี้ผมตั้งใจให้ชื่อว่า English on the table นะครับผม ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ